สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาสมาชิกนะฮะมาคำนวณ สูตรวิ่งบนตัวเดียวนะเน้นๆสูตรที่1ในคลิปนี้ เน้นไปที่10หน่วยบนเท่านั้นนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับวิ่งบน ตัวเดียวเน้นไปที่10หน่วยบนนะครับเลขตัวเดียว สูตรที่1ในคลิปนี้เดินดี6งวดรวดนะครับ มาต่อกันกับงวดสูตรที่2ฮะเด่นบนสูตรที่2นะครับเลขตัวเดียวเหมือนกันนะครับ เน้นๆไปที่10หน่วยบนเหมือนกันนะฮะสมาชิกนะเลขเด่นตัวเดียวนี้ นะครับก็จะมีทั้งหมด2สูตรนะครับสูตรที่1กับสูตรที่2เป็นเลขเด่นบน ตัวเดียวเน้นที่10หน่วยบนทั้ง2สูตรเลย พอช่วงท้ายๆ นะครับ ผมจะนำมาเทียบกันให้แบบนี้นะสมาชิกนะสูตรที่1กับสูตรที่2นี่เทียบกันแบบนี้ นะครับผมจะนำมาอย่างเช่นงวดแรกนี้สมมุตินะครับ2สูตรนี้ตัวเลขมันไม่ชนกันจับคู่ชุด10หน่วยบนเลยฮะนี่ฮะ3553ไปกลับใช่ไหมฮะมันออก453เห็นไหมฮะ ถ้าตัวชนแบบนี้ก็ เอาตัวเด่น10หน่วยบนเลยอันนี้ไม่ชน78นะออก78อันนี้12ไม่ชนออก12อันนี้ไม่ชน02ออก02งวดที่ผ่านมาไม่ชนอีกฮะ64ฮะงวดนี้จะชนหรือไม่ชนเดี๋ยวมาดูกันนะสมาชิกนะมาดูกันพอวิธีคิดวิธีทำนะครับ เอาก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรกันยังไงผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยก็แล้วกันนะครับสมาชิกนะ ช่อง แอดทรนักคำนวณฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ ฟังคำเตือนกันนะสมาชิกนะ คำเตือนนะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นฮะไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางให้สมาชิกนะครับแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองถูกผิดกราบขอโทษขออภัยนะครับสมาชิกนะ มาดูสูตรที่2กันก่อนนะครับ สูตรที่2เด่นบนนะครับ ตัวเดียวสูตรงวดแรกสูตรได้เลข3ครับพอดอก53ครับ3ฮะมาที่หลักหน่วยบน ถูกงวดที่1ครับ เมื่อ2สูตรได้เลข2ตัวเดียวพอดอก7 8 2 2นะครับก็มาที่หลักหน่วยบน นะครับ ถูกงวดที่2นะฮะ งวดที่3สูตรได้เลข7ตัวเดียวครับดอก4 7 8นะครับ7นะครับ ก็มาที่10บนฮะ ถูกงวดที่3 สูตรเด่นวิ่งบนตัวเดียวนะฮะแต่เน้นไปที่10หน่วยบนนะครับสมาชิกนะเน้นไปที่10หน่วยบน2สูตรวันนี้เทียบชนให้2สูตร ครับเอางวดต่อมางวดที่4ฮะสูตรได้เลข1พอออก8 1 2ครับ1นะก็มาที่หลัก10บน ถูกเป็นงวดที่4นะครับ งวดที่5ฮะสูตรได้เลข0ตัวเดียวพอออก202นะครับ0ก็มาที่10บนนะ ถูกเป็นงวดที่5งวดที่6งวดที่ผ่านมาสูตรได้เลข6ครับพอออก4 4 6ครับ6ฮะ ก็มาที่หลักหน่วยบน งวดที่ผ่านมาอ่ะถูกฮะ งวดที่จะถึงนี้นะครับได้เลขตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกันนะสมาชิกนะไปดูวิธีทำกัน เนี่ยวิธีทำ แคปสูตรไว้ได้เลยนะฮะ แคปสูตรไว้ฮะสมาชิกนะครับใครที่ชอบคิดชอบคำนวณสูตรฮะ นำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวกหลักหมื่น1ครั้ง ครับแล้วก็บวก10ล่าง1ครั้ง บวก103ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้ง บวก10 3ตัวหน้าครั้งที่2 1ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่มาบวกเลข9คงที่ นะครับ เอาบวกกันดูฮะ99ลงท้ายเลข8 8บวก3ท้ายเลข1นะครับ1บวก4ลงท้ายเลข5 5บวก3ลงท้ายเลข8 8บวก6ลงท้ายเลข4 4บวก9คงที่ นะครับลงท้ายเลข3อ่ะสูตร นะฮะ ที่2ในคลิปนี้ครับได้เลข3ฮะสมาชิกนะใครชอบเลข3ก็แคปสูตรไว้ นะครับใครไม่ชอบนี้มองผ่านได้เลยนะสมาชิกนะมองผ่านได้เลยนะ สูตรที่1นะครับได้สูตรที่2ในคลิปนี้ได้เลข3ฮะ มาคำนวณสูตรที่2ก่อนเลยนะ <laughs> อ่ะสูตรที่2นี้ได้เลข3นะสมาชิกนะสูตรที่2เน้นไปที่10หน่วย นะครับได้เลข3ฮะ ลงให้งวดประจำวันที่ ครับ ลงให้งวดประจำวันที่1นะครับทับ11ทับ66นะครับรอลุ้นกันนะสมาชิกนะ อ่ะทีนี้นะครับสมาชิกนะผมจะนำสูตรนี้ มาเทียบ ให้กับสูตรนี้เลย นะ เดี๋ยวผมจะมาวงกลมเลยที่10หน่วยเลยนะ เข้าใจนะสมาชิกนะ ครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะนำมาเทียบให้แบบนี้เลยแล้วก็คำนวณไปพร้อมๆกัน ครับ เด่น10หน่วยบนนะเทียบชนกันให้2สูตรเลยนะครับ สูตรแรกคำนวณไปแล้วเอามาดูสูตรที่2ฮะ ครับไฮไลท์นะครับในคลิปนี้ นะครับก็คือสูตรที่2กับสูตรที่1นะครับก็ไฮไลท์ทั้ง2สูตรเลยนะครับ ทั้ง2สูตรนะฮะเป็นตัวเต็งเลยนะครับ งวดแรกฮะสูตรที่1ในคลิปนี้เน้น10หน่วยบนฮะ ได้เลข5ฮะพอออก4 5 3สูตรแรกได้เลข3นะฮะสูตรที่2ได้เลข5ก็ออก5 3 3 5ครับเพราะมันไม่ชนกันนะครับไม่ชนกัน ผมวงกลมทั้งสองตัวเลยนะครับนี่2สูตรเลยนะครับที่5 3สมาชิกนะไม่งงนะครับผมนำ2สูตรมาชนให้เลย นะครับจะได้เข้าใจง่ายๆว่า2ตัวนี้ในเมื่อมันไม่ชนกันมันก็มาที่10หน่วยแบบนี้ นะครับ ถูกเป็นงวดที่1นะครับ จับชนให้นะครับ งวดที่2ฮะสูตรที่1ได้เลข2ฮะสูตรที่2นี่ก็ได้เลข2ชนกันที่เลข2ครับพอออก7 8 2นะตัวชนแบบนี้นะครับถ้าไม่เบิ้ลนะครับมันก็จะมาตำแหน่งเดียวนะครับ2สูตรนี้มาแค่ตำแหน่งเดียวฮะงวดนี้ หน่วยบน ถูกงวดที่2เอามาต่อกันงวดที่3ฮะ งวดที่3สูตรที่1ได้เลข7นะสูตรที่2นี่ได้เลข8เฮ้ยไม่ใช่ สูตรที่1นี่ได้เลข8สูตรที่2ได้เลข7โอ้ไม่รู้สูตรไหนเป็นสูตร1สูตร2นะครับ พอออก4 7 8อ่ะสูตรนี้สูตรที่2เลข7สูตรที่1ได้เลข8นะครับก็เข้านะครับที่78ที่10หน่วยบนนะครับ2สูตร นะครับ ถูกฮะเป็นงวดที่3ผมเทียบชนให้2สูตรเลยนะ ทีแรก ผมก็น่าจะเขียนในกระดาษแผ่นเดียวกันเลยจะได้ดูง่ายๆนะฮะอันนี้ได้เขียนแยก กระดาษแล้วก็เดี๋ยวนำกระดาษมาเทียบให้แบบนี้เลยนะ อ่ะงวดที่4นะสูตร2ได้เลข1สูตรที่1นี้ได้เลข2นะครับผลออก812อ่ะนี่ฮะสูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข1ก็มา1 2เลยนะครับ ถูกฮะเป็นงวดที่4เอางวดต่อมาฮะสูตรที่1ได้เลข2สูตรที่2ได้เลข0ฮะผลออก202ครับก็ ไม่ชนฮะ ชุดเดียวเลย02ที่10หน่วยบน อ่ะถูกฮะ เอางวดต่อมานะครับงวดที่ผ่านมา สูตรแรกได้เลข4สูตรที่2ได้เลข6นะครับผลออก4 4 6อ่ะ นี่ฮะ ก็ไปกลับนะฮะไปกลับนะฮะที่10หน่วยบนนี้4 6นะครับ2สูตรนะครับ เทียบชนให้ มาที่10หน่วยบนนะครับ สูตรนี้มาที่10หน่วยบนเอางวดนี้ สูตรนี้ สูตรที่2ที่คำนวณไปแล้วได้เลข3อ่ะมาดูสูตรที่1นี้มั่งนะฮะวิธีทำนี่ฮะตามนี้เลยนะ วิธีทำนำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง บวก10ล่าง1ครั้งนะครับ บวก <coughs> สูตรมันเหมือนกันไหม บางท่านอาจจะสูตรไม่เหมือนกันนะฮะนี่ฮะ อันนี้สูตรที่2นะครับ แสนบวกกัน2ครั้ง10ล่าง1ครั้ง หา10 3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่2หลัก10 3หลัก10 3ตัวท้ายครั้งที่1อีก2ครั้งบวกกันได้เท่าไหร่บวกได้ค่าของที่ผมพูดตำแหน่งผิดก็ดูตามขีดได้เลยฮะไม่ผิดฮะ9 9ลงท้ายเลข8 8บวก4ลงท้ายเลข2 2บวก9ลงท้ายเลข1 1บวก7ลงท้ายเลข8 8บวก7ลงท้ายเลข5 5บวก5คงที่ลงท้ายเลข0นะสูตรที่1ได้เลข0สูตรที่2ได้เลข3ชุดเดียวฮะไม่ชนกัน3003งวดนี้ นะครับสูตรนี้ นะครับได้เลข0ตัวเลขไม่ชนกันงวดนี้ สำหรับ2สูตรนี้ใครชอบ0330ไว้กับงวดประจำวันที่1/11/66รอลุ้นกันนะครับสมาชิกนะรอลุ้นกัน นี่ฮะ ชุดเดียวฮะ ไปกับที่10หน่วยบนเท่านั้นนะฮะตัวเลขไม่ชนกันงวดนี้นะครับ ตัวเลขไม่ชนกัน แคปสูตรไว้ฮะสมาชิกสูตรที่1กับสูตรที่2 10หน่วยบนเทียบชนกันแคปไว้ฮะ นะครับ0330งวดที่ผ่านมา6446 0220เนี่ยก็มาตามนี้เลย10หน่วยบนนะครับงวดนี้จะมาอีกหรือเปล่าก็ฝากสมาชิกพิจารณาชอบจัดขัดผ่านขอบคุณทุกท่านที่ให้การติดตามขอบคุณครับ